โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับเหล่าชาว One Punch Man The Strongest กับทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยเรื่องของดีไซน์ตัวละครของกาโร่แล้วก็ เอฟเฟกต์การต่อสู้ของกาโร่ที่หลุดออกมานะผมตอนนี้ก็อยู่ในช่องของ อ่าคนจีนคนหนึ่งนะผมเดี๋ยวทิ้งคีย์เอาไว้นะผมนะอ่า คือ คือจะบอกอย่างนี้ไอตัวของ อ่ากาโร่เนี่ยถ้าจะผมดูเนี่ยก็ถามว่าดีไซน์ดีไหมก็โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับ อ่ะลองดูกันก่อนนะครับ อ่ะเริ่มจากดีไซน์ก่อนนะครับดีไซน์เนี่ยมันจะออกแนวเป็นแนวการต่อสู้เลยนะผมนะ ส่วนชุดเนี่ย <laughs> ตอนแรกอ่ะผมผมพูดตรงๆนะครับดีไซน์แม่ง พูดตรงๆเลย แม่งเหมือนไอเนี่ยไออะไรนะ ไอของ คิงอ่ะแต่ว่าเหมือนเหมือนเอาเสื้อคิงมาแล้วมาเปลี่ยนเสื้อไอมาเปลี่ยนสีอะครับ แล้วก็ไอเสื้อเนี่ยแม่งรู้ไหมมันทำให้กูนึกถึงเสื้ออะไรกูนึกถึงเสื้อบูบูคองใน อาร์ วี เว้ยไอไอเฮียเสื้อไอร้านมะหมี่คุยเลยนั่นแหละ เออดีไซน์งั้นเลยแล้วก็ อ่ามันจะมีผ้าอ่าคลุมหัวข้างบนนะครับอารมณ์เหมือนมันจะทำเหมือนเกม Street Fighter ครับเกมของ ไอไอเนี่ยของค่ายอะไรนะไอผมค่าย Nintendo แล้วค่ายไหนวะกูจำไม่ได้แล้ว ไอที่มันเป็นมันต่อยกันนะครับแล้วไอไอพระเอกว่ามันต่อยมันจะมีท่าหนึ่งที่มันชอบใช้คือชูริวเคนในอันนั้นนะครับไม่ มึง <laughs> ตอนแรกอะผมนึกว่ามันเป็นธีมแนวแบบว่าแฟนตาซีเว้ยแต่ถ้ากูลองสังเกตดีๆมันไม่ใช่ธีมแฟนตาซีเว้ยไอควายมึงรู้ไหมว่าตั้งแต่กูสังเกตมากูก็พยายามคิดนะทำไมมันเหมือนเกมแบบเหมือนเหมือนเหมือนไปดีไซน์เกมแทนที่จะเป็นดีไซน์แฟนตาซีวะ ไอ้เฮียพอกาโร่มาเท่านั้นแหละชัดเลยไอ้สัตว์ไม่ ที่เราพูดถึงกันมาอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ธีมแฟนตาซีไอ้ควายพวกมึงก็เนาะหัดเช็คกันหน่อยก็ได้มั้งไอ้เฮียมันคือธีมเกมครับผมนะมันคือธีมเกมแนวสมัยก่อนมึงเคยเล่นเกมจอยบ่เกมจอยอ่ะเออ นั่นแหละครับผมนะ มันคือธีมเกมเว้ยโอ้โหกูนี่ ไอ้เฮียเอ้ยผมนึกว่าธีมแฟนตาซีมาตลอดเลยเว้ยเฮียคือแบบโอ้โห กูไม่น่าโง่เลยอ่ะคือถ้าธีมแฟนตาซีผมว่าเอฟเฟกต์มันมันจะแบบมันจะสวยกว่านี้อีกนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นธีมของตัวเกมไปซะงั้นนะครับเป็นธีมของแบบว่าแบบแนวแบบเกมจอยเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู ulti ของกาโร่กันดีกว่านะครับนะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจทันทีเลย เดี๋ยวผมเล่นความชัดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูธีมของกาโร่เลยครับเอาถ้าคุณไม่เชื่อผมนะอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปรับเลยนะครับผม เอาปรับมันตามไม่ได้เฮียกูกดผิดโทษโทษโทษลืมลืมลืม เนี่ยเดี๋ยวเขาหาว่าเราไปเซิร์ฟพรีเมียมอีก อ่ะ อ่าเอาใหม่นะเอาใหม่นะดูนะครับ ภาพมันกากแล้วไม่เป็นไรครับผมแค่ไปให้มันชัดขึ้น อ่าดูนะครับนี่ครับกาโร่ครับเห็นไหมครับ มันจะออกแนวเป็นไฟ fighter แล้วผมเห็นไหม Street Fighter อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยนี่เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่นะครับ อ่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ วี เอส นะผมนะเลือดหลอดฝั่งข้างก็ฝั่งเราครับเนี่ยดูครับปุ๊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 บ ต่อยเตะต่อยเตะต่อยเตะ แล้วก็ ต่อยแบบเสยขึ้นบุ๊บอือหือมันไม่เชิงเสยเสยขึ้นเดี๋ยวเหมือนมันต่อยตรงกลางปะ แล้วก็ เค โอ ประมาณนี้ครับเนี่ย คือพูด ไอ้ที่กูพูดตรงๆเลยนะ ดีไซน์มันถามว่ามันแย่ไหมสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้แย่หรอกเว้ยแต่ว่า กูว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้มึงมึงเข้าใจไหมคือธีมอย่าลืมเดี๋ยวมันเป็นธีมเกมยิ่งเป็นธีมเกมบอกผมว่านะมันน่าจะทำได้เท่ได้มากมากกว่านี้แต่มึงเข้าใจคำว่าธีมธีมเกมแบบ เหมือนเหมือนคนจีนปะ ทุนจีนไหนเหี้ยคือตอนเนี้ยลิขสิทธิ์ One Punch Man ที่เป็นเกมที่มันเป็นของ อ่าของอะไรนะของ อ่าอาจารย์อาจารย์อะไรนะกูลืมนะไอ้ที่คนแต่ง One Punch Man อ่ะเออ ก็คือเขาเขาถือลิขสิทธิ์ของแกใช่ไหมแล้วแกซื้อมาแค่ส่วนหนึ่งก็คือเอามาทำในเกมใช่ไหมซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราสังเกตนะครับปกติเนี่ยโมเดลปกติเนี่ยตั้งแต่ร่าง เอ เอส อาร์ กับร่าง เอ เอส อาร์ บวกเนี่ยมันมันจะแบบว่า อ่าเปลี่ยนบ้างหรือไม่ก็อาจจะไม่เปลี่ยนใช่ไหมแต่พอเป็น ยู อาร์ ต้นไปอ่ะคือมัน รู้สึกว่ามันเริ่มเปลี่ยนไป ตั้งแต่ตอนไหนวะตั้งแต่คิงหรือเปล่า เออตั้งแต่ของช่วงของคิงนะมั้งไอ้ที่มันเป็นกลุ่มหมูดาวอ่ะเอ้ยผมว่าไอ้ช่วงของกลุ่มหมูดาวแม่งเท่สุดแล้ว นะครับแต่สำหรับผมอะธีมหมูดาวมันก็เหมือนเป็นธีมประมาณแบบว่า อ่าแนวแนวแบบประจนภัยฮีโร่อ่ะ <laughs> ไม่ใช่แนวประจนภัยฮีโร่พูดผิดแนวประจนภัยแฟนตาซีมากกว่า นะแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนส่วนใหญ่เขาบอกว่าไอ้เหี้ยไอ้ธีมนี้เนี่ยแม่งธีมแฟนตาซี <coughs> ผมยอมรับนะผมก็โง่ตามเหมือนกันนั่นแหละที่ผมไปหลงเชื่อเว้ยแต่ความจริงมันไม่ใช่ธีมแฟนตาซีเว้ยปัจจุบันแม่งก็ยังเรียกอย่างเฮ้ยธีมแฟนตาซีทำไมมันเป็นรูปร่างอย่างนี้มันไม่ใช่ธีมแฟนตาซีแล้วครับน้องๆมันคือธีมของตัวเกมนะครับโอ้โหไอ้เหี้ยสลัดผัก รั่วเลยครับ ผมไม่นึกเลยว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็เอาเป็นว่าก็ขอรีวิวแบบดิบๆเถื่อนๆแบบนี้ก็แล้วกันนะผมถามว่า มันเท่ไหมน่าจัดไหมโอ้ ผมพูดตรงๆเลยนะเรื่องดีไซน์ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเรื่องอ่าอาวุธสามดาวผมว่าผมให้ number one ว่ะก็คือมันมันเท่นะผมนะเดี๋ยวให้เปิดอีกทีนึงผมว่ามันเท่ดีนะไม่ได้แย่นะครับผมว่าเนี่ยตอนที่มันสู้กันเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยแบบเนี้ยครับมันจะต่อยต่อยต่อยแล้วก็เตะเสยอะไรประมาณนี้ครับผมนะเนี่ย มันต่อยไปเรื่อยๆแล้วครับแบบนี้ครับ แล้วก็ฟาดหนึ่งทีแบบตึงๆ ผมว่ามีคนจัดอาวุธเยอะแน่นอนครับผม นี่แบบนี้เลยนะ อ่า นี่แบบนี้เลยนะครับผม แต่ต่อให้มา มาเป็นรูปร่างแบบไหน เอฟเฟกต์แบบไหน ผมว่าเขาก็จัดหมดนั่นแหละครับ อืม แล้วแน่นอนว่าการมาของตัวเนี้ย มันจะทำให้เซิร์ฟไทยของเราเนี่ยแม่งข้ามทุกสิ่งทุกอย่างครับผม คือข้ามไปให้หมดน่ะ เพราะว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยมันมี passive ก็คือสามารถตัดเกิดการคืนชีพได้เว้ย ก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามมันคืนชีพไม่ได้เว้ย ก็คือมีสิทธิ์ตายได้ครับผม แล้วก็มีความสามารถอีกอย่างนึงก็คือสามารถทะลวงได้เว้ย ก็คือทะลวงเด็กอะผม เด็ก ยู อาร์ คือเข้าแน่นอนอะ คืออย่างที่ว่าเด็ก ยู อาร์ มันจะหนาขนาดไหนอะนะ แต่ถามว่าเจาะเข้าไหมก็เจาะเข้าเว้ย ก็คือ เอาง่ายๆคือผมว่านะกาโร่น่าจะเป็นตัวท้ายในการปิดเกมเว้ย เออ เป็นตัว ยู อาร์ ปิดท้ายความคิดผมนะ ผมว่าหลังจากนี้ผมว่าน่าจะมีพวกแบบ ยู อาร์ บวกแล้วนะ ผมว่านะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมว่าน่าจะเป็น ยู อาร์ บวกแล้วที่จะมาหลังจากนี้นะครับ เพราะว่าตัวมันเนี่ยแม่งคือมามาแก้แบบตัว beta ทั้งหมดเลยคือ คือแม่งตัดขาเลยอะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกันพวกแบบ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ stun พิเศษของราชาใต้ดินได้ไหมฮะเพราะว่าผมต้องดูก่อน ถ้ามันกันกันไม่ได้ผมน่าจะสุ่มนะครับ ราชาใต้ดินนะครับ เพราะว่าเอามาแก้ไอ้เฮียนี่ครับผม แล้วก็แน่นอนว่าผมก็สุ่มอยู่แล้วตัวนี้ <coughs> ส่วน passive สองหรืออาวุธสามดาวสี่ดาว อันนี้ก็ก็เอ่อต้องคิดอีกทีนะผมนะ โอ้งานนี้ beta แม่งระเบิดเลยผมนะ ใครที่สุ่มตัวที่ชอบอะไรพวกนี้ก็น่าจะเลือกเล่นเยอะพอสมควรนะผมนะ เพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันห่างจากเซิร์ฟไทยนานมากผม ส่วนผมตอนนี้อยู่เซิร์ฟจีนก็คงจะสุ่มไม่ทันเหมือนกันครับ น่าจะเอาช่วง return นะผมนะ <coughs> เพราะว่าผมมีหินอ่าหินไอตัวของเลือดของอ่าฮีโร่กับปีศาจอยู่สองก้อนแล้วนะครับ ก็คือไอที่เป็นสีแดงๆครับผมผมขาดแค่เอ่อหินตัวมันกับตัวของเอ่อหินจำนวนสองก้อนนะผมนะแค่นี้ผมก็น่าจะได้ตัวนี้แล้ว แต่ก็ต้องดูอีกทีนึงเพราะว่าตั๋วบางทีไม่พอ ถ้าจะสุ่มอ่าตั๋วของเซิร์ฟจีนจริงๆผมว่าแนะนำให้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบใบ ไม่ก็หนึ่งร้อยหกสิบใบนะครับ ในการสุ่มเนาะอืม โอเค ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมนะ โอเค ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญ กดปุ่มดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำได้เลยครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็รีวิวแบบนี้ก็แล้วกันนะผมนะ โอเคแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ